สวัสดีค่ะ พบกับไก่ค่ะ เช่นเคยค่ะ พบกับไก่มีสิ่งดีๆ มามอบให้สำหรับคุณลูกค้าเจียงฮอนด้าและเจียงมอเตอร์ไซค์ทุกท่านค่ะ และวันนี้ไก่มีโปรโมชั่นศูนย์บริการแล้วก็อะไหล่มาแนะนำให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านในเดือนกรกฎาคมของเรามีกิจกรรมแคมเปญเจียงฮอนด้า Prepaid Service แพ็กเกจบริการล่วงหน้าประหยัดกว่าคุ้มกว่าอุ่นใจได้ พร้อมรับส่วนลดอะไหล่พิเศษมากมายค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้าไปติดต่อสอบถามที่โชว์รูมเจียงฮอนด้าและเจียงมอเตอร์ไซค์ทุกสาขาได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไว้รองรับเพื่อประสานงานสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ และวันนี้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรพิเศษกันบ้างค่ะ แพ็กเกจที่ 1 ค่ะ แพ็กเกจ1 ปีไซส์ S นะคะ คุณลูกค้ารับไปเลยค่ะ น้ำมันเครื่องทั้งหมด 3 กระป๋องแถมอีก 1 เป็น 4 นะคะ ครบกำหนดตรวจเช็ค 3 ระยะนะคะ 1,000 4,000 แล้วก็ 8,000 กิโลนะคะ ปกติราคาที่ 400 บาท ลดเหลือ 300 บาท คุณลูกค้ารับส่วนลดไปที่ 100 บาทค่ะ แพ็กเกจที่ 2 ค่ะ แพ็กเกจ 2 ปีไซส์ M ค่ะ ราคาปกติที่ 500 บาท คุณลูกค้ารับไปเลยนะคะที่ 400 บาท ส่วนลดที่ 100 บาทค่ะ แพ็กเกจที่ 3 ค่ะสำหรับการใช้งาน 3 ปีไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้า ปกติราคาที่ 700 บาทค่ะ ทั้งหมด 7 กระป๋องนะคะ เราลดไปให้คุณลูกค้า 100 บาท คุณลูกค้าจ่ายเพียงที่ 600 บาทเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เข้าร่วมแคมเปญกับเราในเดือนกรกฎาคม เรามีของแถมพิเศษให้นี่เลยค่ะ เสื้อยืดเจียงมอเตอร์ไซค์1ตัวนะคะ และกระเป๋า นะคะ เจียงฮอนด้า1ใบนะคะ อยากจะบอกว่าเฉพาะคุณลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ และนี่คือแคมเปญเจียง ฮอนด้า Prepaid Service แพ็กเกจบริการล่วงหน้า ประหยัดกว่าคุ้มกว่าอุ่นใจได้ พร้อมรับส่วนลดอะไหล่มากมายค่ะ เพียงคุณลูกค้าเข้ามาติดต่อสอบถามที่โชว์รูมนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอคุณลูกค้ายังได้รับสิทธิพิเศษด้วยถ้าเข้าร่วมโครงการแล้วก็แคมเปญนี้นะคะ 1. คุณลูกค้าจะได้รับส่วนลดในการเปลี่ยนยางแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่เพิ่มจากแคมเปญประจำเดือนที่ 10% นะคะ 2 นะคะ คุณลูกค้าได้รับส่วนลดอะไหล่อีก 10% ก็คืออะไหล่ทั่วไปค่ะ และที่สำคัญคุณลูกค้าที่เข้าร่วมแคมเปญนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้รับฟรีค่าแรงนะคะ ย้ำนะคะ ฟรีค่าแรงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เข้าร่วมแคมเปญเจียง Honda Prepaid Service แพ็กเกจบริการล่วงหน้าเชิญได้เลยนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้เรามีที่เดือนกรกฎาคมนี้ที่โชว์รูมเจียง Honda และเจียงมอเตอร์ไซค์ทุกสาขา แล้วเจอกันนะคะ